วันนี้เรามาท่องดอกสร้อยสุภาษิตที่เราเคยเรียนกันมา เอาสิ ลองท่องพร้อมๆกัน
นกเอ๋ยนกเอี้ยง คนเข้าใจว่าเราเลี้ยงถึงควายเท่า แต่นกเอี้ยงนั้นเลี้ยงทำงานเบา แม่อาหารก็ไปเอาบนหลังควาย เปรียบเหมือนคนทำตนเช่นกาฝาก รู้มากเอาเปรียบคนทั้งหลาย มีงานหนักคอยสมัครงานสบาย จึงน่าอายเพราะเอาเยี่ยงนกเอี้ยงเอ่
อืม อืม
ย
<laughs> ไปไปพอแล้วไม่ต้องเหยียบ